สวัสดีครับ paluck tidgame นะครับ วันนี้มาในหัวข้อที่ว่าระหว่างนาครอสตัวนี้ครับยอดนิยมของคนไทยกับแพนด้าซูก้าครับสองตัวนี้ใครโหดกันครับ เอาจริงๆต้องบอกเลยครับว่าสองนี้ตั้งแต่ต้นเลยนะว่าโหดเท่ากันทั้งคู่ครับ ต่างแค่การใช้งานยังไง ขอเริ่มที่นาครอสครับ นาครอสเนี่ยคนไทยจะรู้กันดีว่ามันคือตัวเดินเกมที่สุดยอด มันสามารถไปเก็บ creep ป่าได้ เก็บป้อมได้ เก็บมังกรง่าย สามอย่างรวดเลยครับ ในขณะที่ซูก้าเนี่ยแม้จะเป็นตัวเดินเกมที่เก่งเหมือนกัน แต่มันเก็บมังกรเก็บพวก creep ป่าไม่ง่ายเท่านาคอสครับ คือมันเล่นป่าทั้งคู่นะ แต่นาคอสเนี่ยมันจะเหมือนจะพริ้วกว่าเก็บอะไรง่ายกว่า เพราะมันต้องมันไม่ต้องใช้ท่ามากอ่ะ มันฟันฟันเอาก็ได้ นี่คือจุดต่างสองตัวนี้นะฮะ แล้วเวลาที่ใช้ท่าของแพนด้าคือใช้ท่าทำ damage ใส่ศัตรู creep ป่า แต่นาคอสคือใช้ท่าเพื่อพุ่งไปทำ damage ครับ มันทำให้เขาเรียกอะไรอะระยะการทำการฟาร์มของมันนะครับแพนด้าจะเร็วสู้นาคอสไม่ได้ นั่นคือประเด็นนะฮะ แต่ปัญหาเดียวที่นาคอสหนักอกหนักใจคือว่าถ้าต้นเกมโดนขโมย buff ฟ้าไปนาคอสจะลำบากครับ ถ้านาคอสมี buff ฟ้าเป็นเสือติดปีกนะฮะ แต่ถ้าเกิดนาคอสโดนขโมย buff ฟ้าไปเป็นเสือขาหักครับ นั่นคือปัญหาใหญ่ ในขณะที่แพนด้าไม่ค่อยติดปัญหาเรื่องการโดนขโมย buff เท่าไหร่ นี่นะครับจุดแตกต่างเลย นาคอสถ้าไม่มี buff ฟ้าฟาร์มลำบาก แพนด้าก็ฟาร์มลำบากเหมือนกันแต่ยังพอเล่นได้ เรียกว่าเล่นได้ดีกว่านาคอสที่ไม่มี buff ฟ้านั่นแหละ โอเค แล้วคราวนี้อ่ะความแตกต่างต่อไป ถ้าชอบเดินเกมหลอยป้อม มังกร เคลียร์ creep ทำให้เพื่อนเล่นเกมง่ายขึ้น ดันเกมหลายทาง เป็นคนอ่านเกมเก่ง เชียร์นาคอสครับ เพราะนาคอสเนี่ยเรื่องการดันเกมอะไรพวกนี้ชัดเจนแล้วว่ามีผลงานมาตลอดตั้งแต่งานแข่งตั้งแต่ จี เอส แอล ตั้งแต่ Road to Glory Throne of Glory นาคอสโชว์ผลงานมาตลอด ส่วนซูก้าที่เข้ามาใหม่เนี่ยครับ ก็โชว์ผลงานเช่นกันไม่ใช่ไม่โชว์นะ คือ teamfight มันแรงไง คือต่อให้อ่านเกมดีเดินเกมดีขนาดไหนก็ตามอ่ะ ถ้าแพ้ fight ใหญ่หนึ่งทีโดนตีบ้านแตกคือแพ้ ถูกป่ะ แพนด้าเนี่ยมันตัวที่เรียกว่าทำให้ fight ได้เปรียบสูงครับ เพราะว่า damage มันเยอะ Skyfall เนี่ย damage เบื้องต้นก็ไปแล้วเจ็ดร้อยกระทืบกลางวงติด stun ด้วยเพื่อนตีเนียน ถ้ากลิ้งแพนด้า Chariot นะครับ นอกจากจะทำ damage แล้ว ยังทำให้มันถึกขึ้นอีก มีเกราะป้องกันสีขาวเข้ามาด้วย ถ้าโดนศัตรู หรือถ้าไม่โดนก็ยังมี defense up เพิ่ม defense ตัวเองอีก เรียกได้ว่าถ้าไม่มีเจาะเกราะตีแพนด้าก็เข้ายากนะฮะทำให้แพนด้าเนี่ยป่วน teamfight ที่ดี เพราะว่า damage มันเยอะ ยิ่งไม่รวมว่า Pain on a Stick เนี่ย ระยะมันไกลมากตีดีไม่ดีโดนที สามสี่ ตัวด้วย เพราะงั้นเนี่ย ถ้าถามถึง teamfight แพนด้าเนี่ย fight มันกว่า แล้วสรุปใครโหดกันนะสองตัวเนี้ย หลักๆเลยครับ ถ้าชอบเดินเกมหลอยป้อมไปแพนไอไปนาคอสนะผม แต่ชอบ teamfight teamfight มันมันฆ่ามันมันช่วยเพื่อนมันมัน teamfight เนี่ยเชียร์แพนด้าครับ รักความรักเดินเกมไปนาคอสรัก teamfight ไปแพนด้าสรุปแค่นี้แหละครับ ส่วนถ้ามูหลาดเข้ามาเดี๋ยวเรามาเทียบกันให้ดูใหม่ ใครที่ลังเลสองตัวนี้ก็จากที่ป๋าบอกไปนะครับ ว่าชอบแนวไหนก็เลือกตัวนั้น หลักๆสองตัวนี้ก็คือเดินเกมกับ teamfight นั่นเอง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับกับการแนะนำตัวไหนโหดกว่ากัน แต่จริงๆคู่นี้ไม่ค่อยไม่ค่อยทิ้งกันนะ โหดทั้งคู่โหดพอกันเลย เลือกตามสไตล์การเล่นเท่านั้นเอง ครับ ถูกใจ subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย